สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะวันที่ สิบแปด กันยายน หกสิบเจ็ด มานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับ คลิปนี้ก็จะประกอบหลายๆเซียนเด้อครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวอาจารย์เอครับผม พี่ประกายครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาของ อา อาจารย์เอกครับผม อาจารย์ผู้ก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะอีกหลายๆเซียนได้ครับผมรวมในนี่ คนภูเขาครับผม ครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนครับ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ครับเบิ้งตัวเด่นตัวชนครับพี่น้องเนาะ ครับ คลิปเมื่อวานนี่ที่ลงไปครับพี่น้องก็รู้สึกว่าจะเด่นสี่กับห้าเด้อครับผมเด่นสี่กับห้า มื้อนี้สิมีตัวใดเด่นครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับเอาฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมแนวทางลาวพัฒนากับ อ่าน้ำเชียร์พารวยคลิปร่วมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางลาวพัฒนาอาจารย์เอปันโชคครับผมครับ เมื่อว่างหันกะ แปดสามสามแปดครับพี่น้องเนาะ เข่าตัวเด่นแปดแล้วก็ประกบคู่ครับผม งวดนี้ครับพี่น้องครับจัดให้สาม คู่เน้นๆคือเก่าครับพี่น้อง ครับ เด่นบนล่างสามสี่เก้าครับผมสามสี่เก้า ครับ อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเพิ่นอาจจะเดินยาวก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็จะมีสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดครับผมครับ ถ้าเด่นสี่ก็จะมีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าส่วนตัวอาจารย์ครับผมที่ขีดเส้นใต้ไว้ให้มีเก้าหกเก้าเจ็ดและเก้าแปดครับผมอาจารย์เอปันโชคเด้อครับพี่น้องครับ สำนักแรก ลาวพัฒนาพี่ประกายครับผมครับบางหันกับเข้า แปดสามสามแปดครับผม ตะวันลงหลางครับพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ งวดนี้ครับเพิ่นก็จัดบนให้อย่างเดียวเด้อครับพี่น้องครับ ก็จะมีวิ่งบนเก้ากับศูนย์ลูดครับพี่น้องเนาะเด่นเก้าครับผม หลักหน่วยบนสี่กับห้าครับผมทิมบ่ได้ครับพี่น้องสี่กับห้าเขาเผื่ออาจจะเป็นเก้าสี่เก้าห้าได้ครับผม สองตัวบนเก้าสี่เก้าห้าครับผมตัวเน้นพร้อมแล้วก็มีร่องศูนย์ห้าครับผม หลักร้อยสามกับสี่ครับ สามตัวบน สี่เก้าสี่ สี่เก้าห้าและสามเก้าห้าครับผม หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างครับพี่น้องสามกับสี่เน้นสี่ครับผม ต่อมา คนภูเขาครับ เด่นเข้าที่สามวังหันครับผมเลขติดบนล่างเน้นบนไม่พลาดสักงวดเด้อครับพี่น้องงวดวังหันเข้าหกครับ เข้าบนเน้นบนอีหลี คนภูเขางวดนี้ห้ากับหกครับพี่น้องเนาะนั่นเลขจะมีสี่กับห้าครับผมเบิ่งแล้ว ครับสองตัวบนล่างหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหก สามห้าสามหกครับผมเน้นสองห้าและสองหก เป็นเลขเน้นล่างเด้อครับพี่น้องเน้นล่าง เลขติดบนล่างเน้นบนครับผม หกเจ็ดแปดครับพี่น้องหกเจ็ดแปด เอาทีมงานเลขเด่นครับพี่น้องเนาะพ่อลาดพร้าวครับผม ว่างหันสูตรที่หนึ่งเข้าแปดครับผมสูตรที่สองหลุดครับ งวดนี้สูตรที่หนึ่งเก้ากับศูนย์สูตรที่หกอ่าสูตรที่สองหกกับเก้าครับผม ว่างหันส้นเจ็ดเจ็ดบ่มาได้ครับพี่น้องงวดนี้ชนเก้าเก้าจะมาไหมครับพี่น้อง อันนี้ประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผมก็มาเชียร์ประกบอ่าวินสองสูตรครับผมเก้าหก เก้าเก้า ศูนย์หกและศูนย์เก้าครับ อาจารย์สิงห์ครับพี่น้องเนาะวังหันกับเข้าที่แปดสามครับผมตัวเน้น งวดนี้เด่นบนล่างเก้ากับเจ็ดเน้นไปที่เก้าด้วยครับผมสามตัวมีเจ็ดสามเก้า เก้าเจ็ดห้า เจ็ดสี่เก้าครับผม สองตัวบนล่างเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่และเจ็ดสาม เน้นเก้าสาม เก้าสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เลขทูปครับพี่น้องเนาะหก สามศูนย์ครับ ถ้าเลขติดเก่าของอาจารย์ก็จะมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านี่นะครับผม ครับ ต่อมาครับพี่น้องเนาะ เซียนกระทุ่มแบนครับผมวิ่งไม่พลาดงวดนี้ก็ยังติดเก้าหนึ่งสองครับผม วิ่งบนล่าง สามตัวหกศูนย์แปด แปดสองหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง หกหกสองครับ สองตัวบนล่างหนึ่งสี่ หกสอง หกหนึ่ง หนึ่งสอง เก้าหกและหกเก้าและหนึ่งเก้า กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งครับ เก้าหนึ่งสองต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอกวหันตัวเด่นเข่าสามนะครับผมงวดนี้ สามหกเก้าครับ จัดให้เน้นๆครับพี่น้องเนาะงวดนี้ สามหก สามหนึ่ง หนึ่งเก้า หกเก้า สามเก้าแล้วก็สี่เก้า เน้นสามหก สามหนึ่ง หนึ่งเก้าครับผม หกเก้าเก้าหกหรือว่า อ่า มีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนี่นะครับผมน่าสนใจอยู่มื้อนี้ครับ อาจารย์คนโคราชครับพี่น้องเนาะว่าหันเพิ่นหลุดไปครับผม งวดนี้เจ็ดกับแปดครับผมครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เน้นเจ็ดสองและแปดสอง เน้นสุดๆแปดสองเม็ดเดียวครับ แล้วก็อาจารย์สายบุญ อาจารย์สายบุญครับผม เด่นบนล่างหกเจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะหกเจ็ดแปดครับ สองตัวบนล่างสองหกสองเจ็ดสองแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดครับ ตัวเน้นก็จะมีสองหกสองแปด สี่แปด ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดครับผม เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะตัวเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผม หกเจ็ดแปดครับผม เอาทบทวนที่ลงไปก้อนหน้านี้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ของพ่อกระนวลครับผมพ่อกระนวลว่าหันเข้าสูตรที่ สองครับพี่น้องเนาะศูนย์กับหนึ่งครับ อาจารย์ผู้ครับพี่น้องครับผม สี่กับห้าครับผม สี่กับห้า ครับ สูตรเก้ามาเชียร์ว่าหันรุดครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้สองสามสี่ครับผม เด่นเดินดีได้สี่ห้าหกครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนเด้อครับพี่น้องค่อยๆเบิ่งไปครับผม สำหรับพอแสวงครับพี่น้องเนาะมื้อแรงเดี๋ยวจังใดถ้าเกิดเพิ่นมาเดี๋ยวเก่ามาเชื่อสิลงให้เด้อครับผมถ้าพอบ่ยากครับพี่น้องเนาะครับถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับ สิบแปดกันยายนหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซับนี้เด้อครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับโชคดีสุขุสุขคน ครับสวัสดีครับ